ไพ่ชุดเล็กหรือไพ่ชุดรอง จำนวน ห้าสิบหก ใบ Minor Arcana ในที่นี้จะกล่าวถึงไพ่จำนวน สี่สิบ ใบโดยตัดไพ่บุคคลออก โดยแบ่งเป็นไพ่ไม้เท้า หรือไพ่คทาจำนวน สิบ ใบ ไพ่เหรียญจำนวน สิบ ใบ ไพ่ดาบจำนวน สิบ ใบ ไพ่ถ้วยจำนวน สิบ ใบ ของชุด Rider Waite Tarot Wands ไพ่ไม้เท้า หรือคทา แล้วแต่จะเรียกกัน เปรียบได้กับธาตุไฟ ได้แก่ราศีเมษ สิงห์ ธนู เป็นลักษณะของความคิดสร้างสรรค์ การงาน การเรียน ธุรกิจ ความรับผิดชอบ ความมุ่งมั่น การสอบแข่งขัน กำลังกาย กำลังใจ ความสามารถ การไต่เต้า การขยายตัวทางการงาน Eight of Wands ไพ่แปดไม้เท้า ความหมายทางการศึกษา เรียนได้คะแนนดี ได้เรียนต่อ เรียนสูงขึ้น ความหมายทางการเงิน เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง รับผิดชอบงานมากขึ้น ขยายงาน ขยายธุรกิจ งานหรือธุรกิจสำเร็จ เปิดสาขาเพิ่ม ทำงานมากกว่าหนึ่งอย่าง การศึกษา อาชีพที่เหมาะสม เหมาะสมทุกสาขา ทุกอาชีพ ทุกวิชา